ผู้ชายคนหนึ่งที่เขาต้องแลกด้วยน้ำตา เหงื่อ และหัวใจที่แทบพังจนไม่เหลือชิ้นดี คม ชายหนุ่มตัวดำ ผิวไหม้แดด เสื้อซีดเหมือนผ่านท้องฟ้าร้อนมานับไม่ถ้วน เขาเป็นคนงานก่อสร้าง ทำงานตั้งแต่ฟ้ายังมืดจนพระอาทิตย์ลับสายตา แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยซีดไปพร้อมเสื้อผ้า คือความหวังดีที่เขามีต่อผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงที่ชื่อ พลอย ผมเชื่อเสมอว่าต่อให้เขาลำบาก ถ้าผู้หญิงที่เขารัก ได้เรียน ได้มีอนาคตที่ดี เขาก็พร้อมทำทุกอย่าง ทุกครั้งที่ยกปูน ทุกครั้งที่ปีนโครงเหล็ก ทุกครั้งที่เงินค่าแรงรายวันเข้ามือ คมจะกันไว้ส่วนหนึ่ง ส่งให้พลอยเป็นค่าเทอม ค่าหนังสือ ค่ากินอยู่ เขาบอกตัวเองเสมอ กูเหนื่อยวันนี้เพื่อให้คนที่รักไม่ต้องเหนื่อยแบบกู และพลอยก็สัญญาไว้ว่า เมื่อเธอเรียนจบ เธอจะกลับมาสร้างอนาคตกับเขา คมเชื่อ เชื่อแบบไม่เผื่อใจเลย แต่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยน ในวันที่พลอยได้ทุนไปเรียนต่างประเทศ ตอนแรกคมดีใจมาก ยิ้มของเขากว้างจนแก้มตึง เหมือนความเหนื่อยทุกวันกลายเป็นความหวังที่จับต้องได้ แต่ไม่นาน เสียงซุบซิบจากเพื่อนร่วมงานก็เริ่มดังขึ้น ครั้งแรกที่ได้ยินเขาสะดุ้ง ครั้งที่สองเขาหายใจไม่ทั่วท้อง ครั้งที่สามเขาแทบยืนไม่ไหว มีคนว่าพลอยมีคนใหม่แล้ว ไปต่างประเทศทีเดียว ก็ลืมคนงานก่อสร้าง คำพูดเหล่านั้นเหมือนค้อนหนักตีลงกลางอก ตีซ้ำจนความเชื่อใจที่คมเคยมีแตกละเอียด คมไม่เถียง ไม่ถาม ไม่ร้องให้ใครเห็น แต่ทุกคืนหลังเลิกงาน เขาจะนั่งในมุมห้องเช่าที่กลิ่นปูนติดผนัง ก้มมองมือที่แตกจนเลือดซึม แล้วถามตัวเองในความมืดว่า หรือกูมันไม่คู่ควรวะ พลอยเงียบหายไป เงียบจนเหมือนลบคมออกจากชีวิต ไม่มีข้อความ ไม่มีวิดีโอคอล ไม่มีแม้แต่คำลาสั้นๆ และคมก็สัญญากับตัวเองว่า เขาจะไม่รักใครอีก ไม่ฝากหัวใจไว้กับใคร ไม่ยอมเจ็บครั้งที่สอง สามปีผ่านไป สามปีที่คมยังทำงานที่เดิม ยังยกเหล็ก ยังยกปูน ยังสู้ชีวิตเหมือนเดิม สามปีที่เขาคิดว่าความรักมันตายไปแล้ว แต่เขาก็ยังลืมพลอยไม่ได้ ถึงจะบอกว่าเกลียด ถึงจะบอกว่าไม่สนใจ แต่ส่วนลึกในใจยังถามอยู่เสมอว่าทำไม